สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง คือฟินแลนด์พรีเมียร์ฮาก้าเปิดบ้านเจอ วี พี เอส วาซ่า นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งทรอมโซเปิดบ้านเจอวาเรนกาและอีกหนึ่งคู่เป็นรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้อย่างปารีสแซงต์แชร์แมนพบกับอินเตอร์มิลานซึ่งก่อนจะไปฟังทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans คอมมูนิตี้ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอท แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับโอเค เราไปเริ่มกันที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ครับฮาก้าเปิดบ้านเจอ วี พี เอส วาซ่าคู่นี้แข่งกัน สามทุ่มนะครับ เจ้าบ้านอย่างฮาก้าปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางนะครับ แข่ง แปด นัดมี แปด คะแนน ส่วน วี พี เอส วาซ่าครับ อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางแข่ง แปด นัดมี สิบสี่ คะแนน ฟอร์มสวนทางกันพอสมควรนะ เจ้าบ้าน ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สอง นัดนะครับ นัดล่าสุดกลับมาชนะได้ หกศูนย์ นะ ส่วนทีมเยือนฟอร์มดีมากครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครนะ ฟอร์มการเล่นที่เจอกันโดยรวมก็เป็น วี พี เอส วาซ่าที่ทำได้ดีกว่านะครับ โดยชนะไปถึง สี่ นัดและเป็น ฮาก้าเนี่ยชนะได้แค่ หนึ่ง นัด ฟอร์มโดยรวม ฟอร์มปัจจุบัน ฟอร์มที่เจอกันอันดับในตารางคะแนนวาซ่าก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าอย่างน้อยๆครับ วี พี เอส วาซ่ามาเยือนแล้วจะมีอย่างน้อย หนึ่ง คะแนน คู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่าครับ ต่อด้วยคู่ที่ สอง ครับ นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับ ทรอมโซเปิดบ้านเจอวาเรนกาคู่นี้แข่งกัน ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะ ทรอมโซปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางนะครับ แข่ง แปด นัดมี สิบสาม คะแนน ส่วนวาเรนกาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางแข่ง เก้า นัดมี สิบเอ็ด คะแนน ฟอร์มหลังของทรอมโซดูดีนะครับ พวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง แต่เป็นการชนะใน สาม เกมล่าสุดนะ ส่วนวาเรนกาครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง สอง นัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน ฟอร์มโดยรวมที่เจอกันเองนะครับ เป็นวาเรนกาที่ทำได้ดีกว่านะ เพราะชนะไป สอง นัด และเป็นทรอมโซชนะได้ หนึ่ง นัด และเสมอกันไป สอง นัดนะครับ ถ้าเราดูจากตารางคะแนน ดูจากฟอร์มหลัง ผมก็มองว่าทรอมโซอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมกำลังดีครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือน สาม นัดแล้วนะที่พวกเขาเนี่ยเก็บได้ เก้า แต้มเต็มนะครับ โมเมนตัมความมั่นใจทุกอย่างมาหมด ชนะวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วย ผมมองว่าจะเฉือนเอาชนะวาเรนกาไปได้คู่นี้มองเจ้าบ้านครับ และคู่สุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ปารีสแซงต์แชร์แมนพบอินเตอร์มิลาน คู่นี้แข่งกันตีสองนะครับ ต้องบอกว่าแชมป์วันนี้นะ อาจตัดสินบอลลังดอร์นะครับ ถ้าอินเตอร์แชมป์ก็อาจจะตกเป็นของนักเตะจากบาร์เซโลนา แต่ถ้าปารีสเป็นแชมป์มีโอกาสสูงนะครับ ที่บอลลังดอร์ฤดูกาลนี้จะตกเป็นของอุสมันเดมเบเล่กับการคว้าทริปเปิลแชมป์เลยนะ อ่ะ อันนั้นค่อยว่ากันนะครับ เรามาว่ากันในเกมก่อน วันนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่ต้องการแชมป์ครับ ส่วนของอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาลุ้นทริปเปิลแชมป์นะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปแค่หนึ่งเดือนเนี่ยพวกเขายังอยู่ในจุดที่ลุ้นทริปเปิลแชมป์นะครับ แต่แล้วพวกเขาก็ตกรอบโคปาอิตาเลียหลังจากไปแพ้ เอซีมิลานแล้วก็ไปพลาดแชมป์กัลโช่เซเรียอาฉะนั้นตอนนี้พวกเขาเหลือแค่รายการนี้รายการเดียวในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นสุดๆส่วนปารีสครับคว้าไปแล้วครับทั้งลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งบอลถ้วยนะครับนี่คือการลุ้นทริปเปิลแชมป์สำหรับพวกเขานะอย่างที่บอกครับถ้าได้แชมป์วันนี้อุสมันเดเมเล่เนี่ยโอกาสได้ทริปเปิลแชมป์สูงมากและนี่คือการปลดล็อกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกนะไปดูฟอร์มหลังครับปารีสห้านัดล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้หนึ่งและชนะสี่นัดและเป็นการชนะสี่นัดติดนะส่วนอินเตอร์มิลานครับห้านัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับก็ไม่แพ้ใครมาห้านัดส่วนปารีสไม่แพ้ใครมาสี่นัดถ้าเราอ้างอิงเฉพาะฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้อินเตอร์ดีกว่านะครับแพ้น้อยมากและเป็นทีมที่แพ้ยากมากวันนี้ไม่ว่าจะส่งชุดไหนลงนะด้วยความเป็นนัดชิงชนะเลิศนักเตะพร้อมมากพร้อมน้อยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับผมมองว่าด้วยความเขี้ยวของอินเตอร์นะวันนี้เขาให้ปารีสเป็นต่อนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะคุณภาพผู้เล่นหรือว่าด้วยดีกรีของโค้ชหลายๆอย่างเนี่ย มันปูมาให้ปารีสเป็นต่อแต่ ด้วยความที่อินเตอร์ฟอร์มดีมากในฤดูกาลนี้และพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากมากผมมองว่ายังไงในเก้าสิบนาทีเนี่ยอินเตอร์ไม่แพ้ครับถ้าจะตัดสินอาจจะไปตัดสินในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหรือเผลอๆอาจจะเป็นอินเตอร์ชนะในเก้าสิบนาทีเลยนะเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยยืนยันครับอินเตอร์ในเก้าสิบนาทีจะไม่แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมนสรุปสามคู่วันนี้ครับฟินแลนด์พรีเมียร์ครับฮาก้าพบ วี พี เอส วาซ่ามองทีมเยือน วี พี เอส วาซ่าครับแล้วก็คู่ที่สองนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับทรอมโซพบวาเรนกาคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างทรอมโซและคู่สุดท้ายครับปารีสแซงต์แชร์แมนพบอินเตอร์มิลานคู่นี้มองอินเตอร์มิลานครับสุดท้ายผมฝากครอบครัว TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ